มีกลไกที่ทำได้อยู่แล้วในการส่งเสริมและผมก็ยังยืนยันว่า มีประชาชนธรรมดาเยอะแยะที่ได้ประโยชน์จากกองทุนนี้อย่างเช่นฟาร์มหมูหรือว่าไอ้ระบบอะไรเล็กๆน้อยๆแม้แต่เตาเผาประสิทธิภาพสูงชาวบ้านใช้เนี่ยก็ใช้เงินจากกองทุนนี้ที่กระจายลงไปในระดับหมู่บ้านเพราะฉะนั้นอยากจะให้ท่านผู้ถามเนี่ยก่อนจะถามคำถามเรื่องกองทุนอนุรักษ์พลังงานเนี่ย ไปศึกษาดูก่อนนะครับว่ากองทุนอนุรักษ์พลังงาน ไม่ใช่เป็นตั้งศึกษาให้หมดก่อนแล้วก็ ไม่ใช่มันมีมากกว่านั้นเพราะผมคิดว่ากองทุนเนี่ยทำงานมาตั้งแต่ปี 38 มีรายงานจำนวนมหาศาลไปลองดูศึกษาก่อนนะครับไปศึกษาก่อนแล้วค่อยมาถามคำถามพวกเราเนี่ยจะเป็นประโยชน์กว่าและจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาผู้ฟังและเสียเวลาหลวงปู่ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากถือว่าเชิญ
ครับก็มีข้อเสนอ2 ข้อ
เหลืออีก5 นาทีแล้วจะเปิดโอกาสให้ถามสด
นะครับมีข้อเสนอ2ข้อนะครับแต่ว่าเพิ่ม
ใครที่จะเตรียมตั้งกระทู้ถามสดเชิญมายืนเข้าแถวรอได้เลยในเรื่องพลังงานทางเลือกนะ พลังงานทางเลือกทางรอดเชิญ
ครับกราบนมัสการหลวงปู่นะครับมีข้อเสนอ2ข้อแต่ว่ามีเรื่องกองทุนอนุรักษ์พลังงานก็เลยเพิ่มเป็น3ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือกองทุนอนุรักษ์พลังงานเนี่ยรวมศูนย์อำนาจในการตัดสินใจเนี่ยอยู่ที่คณะกรรมการชุดนี้มาประมาณสัก19 ปีแล้วนะครับข้อเสนอคือให้กระจายต้องแก้กฎหมายนะครับที่ทางฝ่ายกระทรวงพลังงานได้เรียนแล้วว่าต้องแก้กฎหมายนะครับถึงจะกระจายกองทุนอนุรักษ์พลังงานไปที่ระดับจังหวัดไปที่ท้องถิ่นโดยให้แต่ละที่เนี่ยมีคณะกรรมการตัดอย่างมีส่วนร่วมนะครับตัดสินใจของตัวเองตามหลักธรรมาภิบาลมีความโปร่งใสมีความพร้อมรับผิดอันนี้คือข้อแรกในการกระจายกองทุนอนุรักษ์พลังงานออกไปไม่ใช่เสนอเข้ามาให้คณะกรรมการที่กรุงเทพเป็นคนตัดสินใจชุดเดียวเท่านั้นกระจายออกไปให้มีคณะกรรมการอย่างมีส่วนร่วมในแต่ละจังหวัดในแต่ละท้องถิ่นตัดสินใจของเขาเองได้ว่าจะใช้เงินกองทุนอนุรักษ์พลังงานไปเพื่อประโยชน์ใดบ้างอันนี้เป็นข้อเสนอข้อแรก
คำถามมันก็จะตามถามกลับมาว่ากระจายไปให้หน่วยงานไหน
ครับ ครับ
ใครจะเป็นผู้ดูแลเงินกองทุนนี้ในระดับภูมิภาค
ใช่ครับอันนี้ไปออกแบบได้นะครับว่าคณะกรรมการในแต่ละจังหวัดเนี่ยจะมีภาคราชการจะมีภาคชุมชนจะมีภาควิชาการเข้ามามีส่วนร่วมอย่างไรบ้างผู้แทนเรื่องพลังงานหมุนเวียนจะเข้ามาอยู่ในคณะกรรมการนี้ยังไงบ้างเปิดเผยเงื่อนไขในการขออนุญาตโครงการยังไงบ้างแล้วถ้าตรวจสอบเรื่องทุจริตคณะกรรมการจะต้องรับผิดอะไรบ้างเนี่ยกำหนดได้เพราะปัจจุบันก็มีอยู่แล้วชุดเดียวที่กรุงเทพนะครับเรากระจายออกไปในแต่ละจังหวัดให้มีความรับผิดชอบเป็นการกระจายอำนาจนะครับที่คุณบุญยืนเรียนเนี่ยข้อเสนอสำคัญคือกระจายอำนาจการตัดสินใจออกไปแต่ต้องไปตามหลักธรรมาภิบาลด้วยอันนี้ข้อแรกนะครับ
ขอบคุณมาก
ข้อ อีก2ข้อ
เชิญ
ครับ ข้อที่2เนี่ยเรื่องกฎหมายพลังงานหมุนเวียนนะครับที่หลวงปู่ได้กรุณา ถามในรายละเอียดแล้วก็ เวทีเนี่ยก็ได้เรียนรู้เพิ่มขึ้นหลายเรื่องเลย ผมจึงเสนอ 5 ข้อนะครับที่จะใส่ไว้ในกฎหมายพลังงานหมุนเวียนเพื่อความชัดเจนนะครับ แล้วก็จะเป็นประโยชน์มากขึ้นนะครับ ข้อแรกเนี่ยกฎหมายพลังงานหมุนเวียน หรือพระราชบัญญัติเรื่องสนับสนุนส่งเสริมพลังงานหมุนเวียนเนี่ยข้อสิ่งที่ควรใส่ไว้ในกฎหมายนะครับ ข้อแรกก็คือการรับรองสิทธิของประชาชนและก็ชุมชนในการนำทรัพยากรพลังงานหมุนเวียนที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาผลิตใช้และขายครับ ข้อแรกเนี่ยกฎหมายรับรองสิทธิไว้นะครับ ข้อที่2เนี่ยบางประเทศมีการกำหนดเป้าหมายการพัฒนาพลังงานหมุนเวียนไว้ในกฎหมาย ไม่ใช่ว่าฝ่ายบริหารจะเปลี่ยนเป้าหมายไปมาเนี่ยบางประเทศก็กำหนดเป้าหมายไว้ในกฎหมายก็มีวิธีการหลายทางที่จะกำหนดให้เหมาะสม แต่ไม่ใช่ให้ฝ่ายบริหารเนี่ยเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะครับ ข้อ 3 ก็คือเรื่องมาตรการหลักมาตรการรองนะครับ เรื่อง Feed in Tariff การประกันราคา เรื่องของ Renewable Energy Portfolio Standard ที่ท่านรองปลัดได้พูดไปเนี่ยตกลงอันไหนมาตรการหลัก อันไหนมาตรการรองนะครับ จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องสลับไปสลับมานะครับ ข้อ 4 กำหนดในกฎหมายเรื่องกลไกการปรับลด การสนับสนุนพลังงานหมุนเวียนตามต้นทุนที่ลดลงในแต่ละปี อันนี้ใส่ไว้ในกฎหมายได้นะครับ ข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ที่ใส่ไว้ในกฎหมายได้แล้ววันนี้เราได้พูดกันบ้าง แต่ว่าไม่มีเวลาลงรายละเอียดก็คือเรื่องการลงทุนขยายระบบสายส่งสายจำหน่ายไฟฟ้านะครับ ในกฎหมายสามารถกำหนดให้จัดทำแผนพัฒนาระบบสายส่งและสายจำหน่ายไฟฟ้าเพื่อพลังงานหมุนเวียนนะครับ ซึ่งประเทศไทยยังไม่มีเราขยายสายส่งสายจำหน่ายเพื่อโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่มาตลอดจนถึงปัจจุบัน เพราะฉะนั้นสิ่งนี้กำหนดไว้ในกฎหมายได้นะครับ ฝ่ายบริหารที่ขึ้นมาเป็นรัฐบาลเปลี่ยนไปแต่รัฐบาลจะได้ไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับ สุดท้ายข้อเสนอที่ 3 นะครับ เรื่องของการอนุรักษ์พลังงาน การเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานนะครับ วันนี้ไม่ได้มีโอกาสลงรายละเอียดนะครับ เพราะฉะนั้นผมเสนอ 2 ข้อย่อยในเรื่องอนุรักษ์พลังงานนะครับ ข้อแรกต้นทุนการลงทุนเพื่ออนุรักษ์พลังงาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงานเนี่ยมีต้นทุนถูกที่สุดนะครับ ถูกกว่าพลังน้ำที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแสดงตัวเลขนะครับ ทุกฝ่ายทราบดีว่าต้นทุนในการลงทุนเรื่องอนุรักษ์พลังงานถูกสุดนะครับ แต่ว่าไม่ได้แสดงไว้นะครับ เพราะฉะนั้น การกำหนดเป็นกฎหมายนะครับ อันนี้เสนอเพื่อพิจารณานะครับว่าในบางประเทศมีการกำหนดว่าจะสร้างโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ได้ ก็ต่อเมื่อพิสูจน์ได้ว่าไม่มีต้นทุนที่ไม่แพงกว่าการอนุรักษ์พลังงาน ถ้าเรากำหนดกฎหมายแบบนี้เราจะจริงจังเรื่องอนุรักษ์พลังงานนะครับ เราจะให้ลำดับความสำคัญของอนุรักษ์พลังงานก่อนลำดับความสำคัญเรื่องถ่านหิน เรื่องนิวเคลียร์ เรื่องไฟฟ้านำเข้า ที่พูดกันวันนี้เนี่ยก็จะเป็นลำดับความสำคัญรองลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อเสนอครับขอบคุณครับ
ต่อไปเปิด
ครับผม
จะ
นี้เลยครับขอทางอสรวทนี่เสนอแนะได้ไหมครับเพราะว่าเรามีการประชุมกันเป็นข้อเสนอนะฮะ ครับในมาประมาณ7ข้อ
เอาไว้ช่วงสุดท้ายฟังกระทู้สดเชิญ
ตั้งที่สดก่อนนะครับผม
ครับท่านต่อไปเชิญเลยครับแนะนำตัวและถามคำถามได้เลยครับ
อาจารย์หลวงปู่นะครับผมสืบศักดิ์ชวานุสากุลนะครับ ถามว่ามีงบประมาณประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจเรื่องพลังงานกับประชาชนคนไทย 70 ล้านคนที่เป็นเจ้าของพลังงานซึ่งเป็นกฎหมายบังคับด้วยใช่หรือไม่ 2 ทำไมเราคนไทยไม่เคยได้รู้เรื่องพลังงานที่สำคัญจากฟรีทีวีเลย เช่นประเทศไทยผลิตแก๊สเป็นอันดับที่ 24 ของโลกและผลิตน้ำมันได้เป็นอันดับที่ 33 ของโลก ข้อ 3 ทำไมกระทรวงพลังงานและปตท.จึงไม่ใช้งบที่มีจัดเวทีซักถามทั้งสองฝ่ายโดยซื้อเวลาฟรีทีวี เพื่อทำความเข้าใจกับประชาชนอย่างกว้างขวางเพื่อกระทรวงพลังงานและปตท.จะไม่ถูกกล่าวหาอีกต่อไป หรือคุยกับคสช.ให้ออกโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจได้หรือไม่ เพราะพลังงานเป็นเรื่องของทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
เชิญ
ขอบพระคุณสำหรับท่านที่ตั้งคำถามนะครับ เรื่องการประชาสัมพันธ์ กระทรวงพลังงานก็ทำอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็น้อมรับมาว่าเราก็จะต้องทำเพราะว่าทำเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าไม่เพียงพอนะครับ แต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นก้าวเล็กๆก้าวหนึ่งซึ่งก้าวมา2ก้าวแล้วเพราะว่ามีการเสวนาที่ท่านหลวงปู่เป็นประธานเนี่ยถึง2ครั้งแล้ว แล้วก็โทรทัศน์ก็ให้ความสนใจถ่ายทอดสดด้วยนะครับในบางช่องนะครับ เราก็จะต้องดำเนินเรื่องต่อไปให้ความรู้ความเข้าใจ แล้วก็ขอเรียนว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ภายใต้นโยบายใหม่ของคสช.เนี่ยเราก็ ออกเดินสายที่ให้ความรู้ทั้งส่วนกลางและภูมิภาค เพิ่งจัดทำเสร็จมา4ครั้งนะครับ ทิศทางพลังงานไทย เอาแผนทั้ง4แผนคือแผนอนุรักษ์พลังงาน แผนพัฒนาพลังงานทดแทน แผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้า และแผนจัดหาเชื้อเพลิงธรรมชาติเนี่ยไปนำเสนอเพื่อรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนไม่ใช่เฉพาะในกรุงเทพ แต่ไปทั้งภาคอีสานที่ขอนแก่น ไปที่ภาคเหนือที่เชียงใหม่ แล้วก็ภาคใต้ที่สุราษฎร์ธานี เพิ่งจะกลับมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองนะครับ ก็ขอน้อมรับมาว่าการประชาสัมพันธ์คงไม่ได้ทำเป็นช่วงๆต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างเช่นวันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ได้นำข้อมูลมานำเสนอ และรับฟังความเห็นอีกด้านหนึ่งครับ
ฉันฝากนิดนึงเรื่องพลังงานในอนาคตโดยเฉพาะพลังงาน ถ่านหินกับพลังงานนิวเคลียร์นะ ท่านปลัดช่วยประชาสัมพันธ์ให้คนได้เข้าใจถึงเทคโนโลยีชั้นสูงที่จะนำพลังงานทางเลือกขั้นสุดท้าย ที่จำเป็นจะต้องใช้มันละจำเป็นจะต้องใช้พูดถึงว่าจำเป็นจะต้องใช้แล้วเนี่ยควรจะให้ชาวบ้านเขาได้รู้ตัวล่วงหน้าอย่างน้อยเนี่ย5 ปี 10 ปีไม่ใช่อยู่ดีๆจะทำโดยแล้วก็มาบอกเขาแล้วทำแล้วอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะฝากไว้ตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับผม
เชิญคำถามต่อไปครับ
ครับ ผมพลธรเนียมสิรินะ ขอได้มีโอกาสถามข้างล่างบ้างนะครับ อนุญาตนะครับ ประเด็นอยู่ที่ว่า ในเรื่องของการ นโยบายในการสนับสนุนทางด้านของพลังงานทดแทน โดยการที่เราไม่ต้องไปสร้างสายส่งเพิ่มหรือโรงไฟฟ้าเพิ่ม ในแนวคิดก็คือว่าอยากจะถามเรื่องนโยบายว่า ในการที่เราจะทำ โรงไฟฟ้าชุมชนเป็นลักษณะของไมโครกริด โดยผสมผสานพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานไบโอแมสและพลังงานน้ำย้อนกลับประเด็นมันอยู่ที่ว่าไอ้เรื่องของค่า adder เนี่ย ใน กระทรวงพลังงานมีแนวคิดอย่างไรบ้าง
ขออนุญาตเรียนตอบนะครับ ปัจจุบัน adder ชนิดที่เป็นผสมผสานนี่ยังไม่มีนะครับยังไงผมขออนุญาตน้อมรับแนวคิดนี้ไว้นะครับ ปัจจุบัน adder มีเฉพาะเป็น drive technology นะครับ
ครับเชิญท่านต่อไปครับ
กราบนมัสการหลวงปู่พุทธอิสระค่ะ ดิฉันนางสาวพนภาปฐีเกษม จะขอตั้งคำถามกับดร.ปิยสวัสดิ์อมรนันท์ขอให้ตั้งใจฟังให้ดีนะคะ ดิฉันขอถามว่าหลักเกณฑ์ในการคัดเลือก fund manager ที่มา ทำหน้าที่บริหารกองทุนอนุรักษ์พลังงานนั้นเป็นอย่างไร เพราะ ในขณะที่ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเมื่อวันที่ 17 มกราคม ปี 50 มีการประชุมแล้วก็กำหนดกฎเกณฑ์วันนั้นคุณวีรพลจิรประดิษฐ์กุลก็นั่ง ประชุมอยู่ด้วยแต่ดิฉันจะถามดร.ปิยสวัสดิ์อมรนันท์โดยตรง เพราะว่าการรับตำแหน่งของท่านสิ้นสุดเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2551 แต่ในมือของดิฉัน วันที่ 4 กุมภาพันธ์มูลนิธิพลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อมได้รับเงินจัดสรรจากกองทุนเป็นจำนวน 2,250 ล้านโดยเป็นค่าบริหารจัดการ 12.5 ล้าน และต่อมาเมื่อวันที่ ตุลาคม 53 ถึง 55 มูลนิธินี้ได้รับการจัดสรรเงินอีก 500 ล้านบาทเป็นค่า บริหารจัดการ 25 ล้าน ดิฉันขอให้ท่านชี้แจงว่าเกณฑ์การคัดเลือกของผู้ fund manager นั้นเป็นอย่างไร เพราะว่าถ้าเป็น fund manager ในตลาดหลักทรัพย์จะต้องมี license แต่ทำไมมูลนิธิของท่านจึงได้เงินจำนวนนี้ไป มีหลักเกณฑ์ในการคัดเลือก fund manager อย่างไร
ขอวันที่อีกทีได้ไหมครับ วันที่แรก คุณพรรณภาบอกว่า มีการคัดเลือก Fund Manager ประชุมหลักเกณฑ์วันไหนนะครับ
วันที่ 17 มกราคม 50 มีการประชุม อนุกรรมการกองทุนเพื่อการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงาน โดยท่านเป็นประธานในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีพลังงาน
แน่ใจนะครับแน่ใจนะครับว่าเป็นปี
คุณวีระใช่ค่ะ
50 เพราะว่าอย่างนี้เพราะว่าไอ้ความคิดเรื่อง ESCO Venture Capital Fund เนี่ยมันยังไม่ได้เกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคุณพรรณภาเช็คข้อมูลให้ดีนะเพราะว่ามันเดี๋ยวก่อน
เช็คมาแล้วค่ะมีอยู่ในโน้ตบุ๊กดิฉันมีไฟล์
มันจะนำไปสู่การฟ้องร้องในศาลต่อไป
ไม่ต้องค่ะ นี่มันเป็นประโยชน์ของเป็น
อย่างไรก็ตามนะอย่างไรก็ตาม
ขอโทษนะคะ
อย่างไรก็ตามเดี๋ยวก่อนฟังก่อนได้ไหม
ท่านคะ ที่จะต้องพาดพิงท่านเพราะว่ามันเกี่ยวข้อง
เอางี้ดีกว่าว่าผมไม่ได้เป็นประธานมูลนิธิพลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อม
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ผมไม่ได้เป็นพลังงานมูลนิธิประธานแล้ว ก็มีการลาออกจากตำแหน่ง
แต่ท่านเป็นผู้ก่อตั้ง
ไม่เกี่ยวแล้วลาออกแล้วแล้วก็หลังจากพ้นตำแหน่งรัฐมนตรี2 ปีก็ไม่ได้เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นไอ้ช่วงที่มีการ คัดเลือกโดยพพเนี่ยผมไม่เกี่ยวกับ
ดิฉันถามว่าเกณฑ์การคัดเลือก fund manager ทำอย่างไร
เกณฑ์การคัดเลือกเนี่ย เกณฑ์การคัดเลือกเนี่ยมันเป็นไปตาม กฎหมายที่กำหนดว่าจะต้องเป็นองค์กรไม่แสวงหากำไรเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถที่จะไปคัดเลือก
ในเอกสารบอกว่ามีตลาดหลักทรัพย์มีมูลนิธิพลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อม
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ มันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้ครับ จะสอบหรือว่าจะฟังคำถาม ถ้าฟัง
คุณตอบก่อน
ผมคิดว่าผมจะไม่มาเถียงกับคุณพรรณภาซึ่งคุณพรรณภาเขารู้อยู่แล้วว่าคุณพรรณภาเนี่ยถูกให้ออกจากมูลนิธิพลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อม
ถูกต้องค่ะดิฉันถูกให้ออกจากมูลนิธิ
แล้วก็ไปฟ้องศาลแรงงานแล้วศาลก็ยกฟ้องนะครับเพราะว่า
ถูกต้อง ตอนนี้ศาลอุทธรณ์นะคะแล้วการในพิจารณาศาลขั้นต้นได้มีหมายศาลเรียกคุณไปสองครั้งคุณไม่ยอมไป
คุณ
ไม่ใช่แล้วผม
เวทีนี้เราไม่เอาเรื่องส่วนตัวมาใช้ในการ
ว่าคุณพรรณภาถูกให้ออกจาก
ถามเพื่อจะ
มูลนิธิพลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นประเด็นที่คุณควรจะไปดูว่าคุณทำอะไรในมูลนิธิและผมไม่ได้เกี่ยวกับคุณออกนะคุณออกถูกออกจากงานแล้วคุณก็ไปฟ้องศาลแล้วคุณก็ไปมีเรื่องกับผู้พิพากษาเอาไว้ดีกว่าสรุปว่า
ขอถูกขอผิดกันนะ
ตอนนั้นเนี่ยผมไม่เกี่ยวกับมูลนิธิพลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อมตอนที่มีการคัดเลือกโดยพพผมไม่เกี่ยวใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ ไม่สามารถที่จะคัดเลือกบริษัทที่จะจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์หรือว่ากองทุนได้เพราะว่า ฟังก่อนได้ไหม เพราะอย่างนี้นะครับท่าน
ก็
เอามาเดี๋ยวพูดอัดเทปครับ
ผมขออนุญาตหลวงปู่ย้ายไปคำถามอื่นได้ไหมครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมยังพูดไม่จบ
คุณจะเอาเรื่องส่วนตัวมาใช้ตั้งปัญหาเพื่อจะถามเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะคุณเราไม่ได้ทำเวทีนี้เพื่อเรื่องส่วนตัวนะ
เดี๋ยวผมพูดไม่จบนะเดี๋ยวผมพูดไม่จบ เดี๋ยวผมยังพูดไม่จบ เดี๋ยวยังพูดไม่จบนะยังพูดไม่จบไม่ใช่ผมยังพูดไม่จบครับคุณยืนก่อน ประเด็นก็คือว่าการคัดเลือก Fund Manager เนี่ยมันไม่ได้เป็นกติกากฎเกณฑ์เพราะว่าตามที่เรียนแล้วตามกฎหมายมันจะต้องเป็นองค์กรไม่แสวงหากำไรและก็มีการคัดเลือก สององค์กรก็คือ ศูนย์อนุรักษ์พลังงานและมูลนิธิพลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อมและเงินนี้ไม่ใช่เงินให้เปล่านะมันเป็นเงินที่ให้ไปลงทุนแล้วก็ลงทุนในโครงการพลังงานหมุนเวียนเพื่อให้กู้แล้วก็ต้องคืนกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานแต่ก็เป็นเรื่องปกตินะที่จะต้องมีค่าบริหารโครงการส่วนหนึ่งแต่ค่าบริหารโครงการเนี่ยน้อยมากถ้าเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์หรือว่าให้บลจ.ทั้งหลายเนี่ยเขาไม่เอากับเราให้ค่าบริหารกองทุนในระดับนี้นะครับ
ท่านต่อไปเชิญ
ครับเชิญท่านต่อไปครับ ด้านไฟฟ้าคุณอะไรครับ
เดี๋ยวนิดเดียวผมไม่ทราบว่าคุณสุวพรสิริกุลที่เป็นผู้อำนวยการ มูลนิธิอยู่แถวนี้หรือเปล่า
เชิญท่านต่อไปเชิญเลยครับ
เพราะว่า คุณสุวพรหรือมีใครไหมครับที่เกี่ยวข้องกับการที่เอาคุณพนภาออกจากมูลนิธิ
พอแล้วคุณเขาเลิกแล้ว
ขออนุญาตครับกับผมว่าที่ร้อยตรีสุรยุทธ์เบญจชยะครับ
จบเชิญ
มีคำถามถึงกรมพลังงานทดแทนครับ มีนโยบายและโครงการอุดหนุนส่งเสริม ผู้ที่สนใจอยากจะ ทำพลังงานทดแทนเฉพาะ individual หมายความว่าเฉพาะในบ้านของตัวเอง แต่ที่ผมฟังในที่ประชุมเนี่ยคือเป็นระดับมหภาคหมายความว่าคือการทำโปรเจกต์โครงการใหญ่ๆเพื่อย้อนกลับเอาพลังงานไปขายให้กับทางส่วนภาครัฐใช่ไหมครับ จะมีหลายๆคนมากเลยที่ มีความรู้แล้วก็สนใจที่อยากจะ ทำพลังงานทดแทนเฉพาะภายในบ้านของตัวเอง ก็จะถามกรมพลังงานทดแทนว่ามีโครงการที่สนับสนุนและอุดหนุนเกี่ยวกับ วัสดุอุปกรณ์ยกตัวอย่างเช่นอาจจะมีการขาย ปั๊มหรือว่าอาจจะเป็นโซลาร์เซลล์ครึ่งราคา อะไรประมาณนี้มีบ้างไหมครับกับผม
ขออนุญาตหลวงปู่ได้ตอบคำถามนะครับเบื้องต้นขออนุญาตเรียนอย่างนี้เรื่องของโครงการที่สนับสนุนผลิตการผลิตเองใช้เองในชุมชนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีการสนับสนุนเป็นระลอกระลอกนะครับในหลายโครงการในหลายกรมนะครับนอกจากกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและพลังงานเช่นมพ.ผมเองหรือผ่านสำนักงานกระทรวงพลังงานโดยกลไกของพลังงานจังหวัดก็มีเช่นกันนะครับโครงการที่ขออนุญาตยกตัวอย่างเช่นโครงการชื่อ ESCO ชุมชนนะครับเป็นการจำลองลักษณะของการใช้ ESCO Fund สนับสนุนชุมชนเพื่อผลิตเองใช้เองเช่นกันนะครับแต่ว่ามีการกำหนดไว้ว่า มาตรการหรือเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องมันมีอะไรบ้างนะครับผมขออนุญาตเรียนว่าการสนับสนุนของกระทรวงพลังงานเนี่ยจะเน้นเรื่องของเทคโนโลยีที่มีการพิสูจน์แล้วในระดับหนึ่งก็พูดง่ายพิสูจน์แล้วในระดับหนึ่งที่สามารถมาผลิตเองใช้เองได้นะครับไม่จำเป็นเสมอไปที่ต้อง ขายกลับเข้ากริดนะครับ คำตอบก็คือมีครับปัจจุบันโครงการเอสโกชุมชนนั้น ก็ยังมีอยู่นะครับเปิดรับสมัครได้เช่นกันนะครับแต่ว่ามีเงื่อนไขเช่นกันนะครับเช่นอยากให้เป็นวิสาหกิจชุมชนรวมตัวกันหรือเป็นสหกรณ์ที่สามารถที่จะมีนิติบุคคล รองรับการสนับสนุนจากเงินกองทุนได้ครับ
ท่านต่อไปเชิญ
เชิญท่านต่อไปครับที่มีส่งแบบฟอร์มนะครับ คุณ ประวิตรพรหมเสนาครับเราจะให้ท่านที่กรอกแบบสอบถามเป็นคนถามก่อนนะครับถามเรื่องไฟฟ้าเชิญนะครับคุณประวิตรพรหมเสนา ถ้าไม่มีครับคุณมนชัย
เอาที่เขายืนรอตรงนั้นสิเธอ
อันนี้ไม่ได้ตั้งไม่ได้เขียนครับหลวงปู่
อ๋อ
อนุญาตให้คนที่ส่งแบบฟอร์มก่อนครับ คุณจรูนมาไหมครับเอี่ยมสะอาด
เอาตรงนั้นแหละ
เอาตรงนี้นะครับ
มันจะได้ไวๆครับ
ได้นะครับผมจะอนุญาตให้เอานำที่ไปหลวงปู่ถามแทนนะครับเชิญที่ตามแถวก่อนครับคิวเชิญ
ดิฉันชื่อสุนีนะคะ ประชาธิปไตยอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนปวงชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย ของบนฟ้าบนดินก็เป็นของประชาชนแต่ทำไมเอาน้ำมันเราไปกินมาเป็น10 กว่าปี เลยอาศัยด็อกเตอร์
คุณจะถามอะไร
ช่วยทำมาหากินไปผลประโยชน์
คุณจะถามอะไร ป้าจะถามอะไร
ดิฉันต้องการถามว่าน้ำมันเป็นของปวงชนชาวไทย แต่ทำไม นายทุนเอาเราไปกินจนร่ำจนรวยแล้วยังไม่ยอมคืนเราต้องการขอคืนคืนให้กับประเทศชาติให้กับประชาชน แล้วก็ทหาร เป็นรัฐบาลถ้าทำไม่เป็น
คุณจะถามอะไร คุณจะถามอะไร นี่ฉันถามครั้งที่สามแล้วนะ
ดิฉันต้องการถามว่าเราต้องการทวง น้ำมันคืนแก่ประชาชน เพราะว่า น้ำมันเป็นของปวงชนไม่ใช่เป็นของคนใดคนหนึ่ง
เอาละพอแล้วจบพอเขาต้องการทวงคืนน้ำมัน เดี๋ยวฉัน จะไปดูให้ที่หลังที่วัดมีน้ำมันหมูเหลือไหม ท่านต่อไปเชิญคงไม่ต้องต่อแล้วเชิญ
ผู้ใหญ่นะครับถ้ามีผู้คำถามและบางท่านอาจจะกลับไปเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านคำถามที่ถามได้ไหมครับหลวงปู่
ที่ยืนอยู่มีไหมถ้ามีให้
ที่ยื่นนี่ไม่ได้ยื่นแบบฟอร์มกลัวจะถามเหมือนเดิมครับหลวงปู่เพราะไม่ได้ยื่นแบบฟอร์มครับ
ให้เขาถามดูก่อนอย่าเพิ่งไปวิตกแทนชาวบ้าน
เชิญเลยครับ
ครับผมนายณัฐศักดิ์พุทธจักรวาลนะครับ เป็นนักเขียนอิสระของต่างประเทศนะครับ มีอยู่3ข้อนะครับ ข้อที่1นะครับ เมื่อวันที่แถลงนโยบาย มีรัฐมนตรีบางท่านนะครับจะต่ออายุสัมปทาน
คุณจะถามอะไรเพื่อให้กระชับ
นี่แหละครับก็คือการต่ออายุสัมปทานเพิ่มสัมปทานให้ บริษัทต่างๆเนี่ยสมควรจะทำหรือไม่ อันนี้คือข้อที่1นะครับ ข้อที่2นะครับ พูดกันครั้งที่แล้วครับให้ประชาชนเนี่ยสร้าง นะครับผลิตค้าน้ำมัน โดยตนเองได้หรือไม่นะครับเพราะว่าผมมีเงินแบงค์ให้กู้ครับ ข้อที่3นะครับ พี่ๆผมรุ่น7นะครับ คิดเรื่องวิธีผลิตไฟฟ้าจากแม่เหล็กโลกได้ถ้าเราผลิตขึ้นมาเนี่ยเราจะแข่งกับ การไฟฟ้าได้ไหมครับ
เชิญใครจะตอบ
ครับก็ เมื่อเช้าช่วงตอบคำถามกระทู้สดผมก็ได้พูดเรื่องของ แหล่งก๊าซที่สัมปทานจะหมดอายุและผลกระทบที่จะเกิดขึ้นถ้าเราต้องนำเข้าก๊าซธรรมชาติแทนนะครับเพราะมันก็เป็นเรื่องนโยบายที่ควรจะต้องรีบทำเพราะว่า เราจำเป็นต้องมีก๊าซธรรมชาติมาเพื่อใช้หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจของประเทศอย่างต่อเนื่องก็ขอยืนยันว่าจำเป็นรวมทั้งเรื่องของการที่จะเปิดให้ขอสิทธิ์สัมปทานรอบใหม่ด้วย นะครับส่วนเรื่องประชาชนจะค้าน้ำมันได้หรือไม่เนี่ยประชาชนค้าน้ำมันได้ครับกฎหมาย การค้าน้ำมันเชื้อเพลิง ที่กรมธุรกิจพลังงานดูแลอยู่เนี่ยปัจจุบันก็มีผู้ค้าตามมาตรา 7 อยู่ถึง 40 กว่ารายและผู้ค้าตามมาตรา 10 ซึ่งเป็นผู้ค้ารายย่อยผมก็เข้าใจว่าเป็นนับ 40 รายเพราะฉะนั้นถ้าประชาชนรวมกลุ่มจัดตั้งเป็นห้างหุ้นส่วนหรือสหกรณ์หรือบริษัทจำกัดก็ค้าได้แต่การเป็นผู้ค้าน้ำมัน ท่านก็จะต้องมี ข้อผูกพันความรับผิดชอบที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายเช่นท่านเป็นผู้ค้าตามมาตรา 7 ท่านก็ต้องสำรองน้ำมัน เป็นปริมาณ 5% ของมูลค่าการขายของท่านเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือได้เช่นเดียวกันถ้าท่านจะสำรวจน้ำมันสำรวจก๊าซธรรมชาติท่านก็รวมกลุ่มมาเป็นบริษัทแต่ท่านต้องมีทุนมีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ที่มาพิสูจน์ได้ว่าท่านจะทำลงทุนอย่างจริงจังเพราะเราจะต้องให้ท่านวางแบงก์การันตีด้วยในการสำรวจนะครับ
เชิญท่านต่อไป
ขอถามสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกคือเราเห็นอยู่แล้วว่าปิโตรเลียมจะหมดภายใน10 ปีข้างหน้า เราคิดว่าจำเป็นจะต้องกำหนดทิศทางของการที่พลังงานหมุนเวียนจะต้องเข้ามาทดแทนปิโตรเลียมทั้งหมดให้ได้ ภายใน 10 ปีข้างหน้า เพราะฉะนั้น IRR ของผู้ที่ขุดเจาะน้ำมันดิบจะต้องน้อยกว่า IRR ของผู้ที่สร้างพลังงานหมุนเวียนถึงจะเป็นไปได้ครับ ไม่งั้นผมเป็นผู้ลงทุนเนี่ย ผมก็เลือก IRR ที่มันสูงกว่า ผมก็ไปเลือกขุดเจาะน้ำมัน ผมก็ไม่เลือกไปทำพลังงานหมุนเวียน เพราะฉะนั้นจะต้องมีมาตรการทางภาษีหรือภาษีสรรพสามิตหรือกองทุนอะไรก็ตามที่ไปเก็บเงินจากผู้ขุดเจาะน้ำมันแล้วเอาเงินก้อนนั้นเนี่ยไป subsidy ให้ผู้ผลิตพลังงานหมุนเวียนให้ IRR เขาสูงกว่าให้ได้ครับ ถึงจะเป็นไปได้ เรื่องที่สอง
อันนี้คือข้อเสนอใช่ไหมไม่ใช่คำถาม
ครับเรื่องที่สองนะครับ ผมรู้มาว่า บุคคลย่อมล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียรแต่ความเพียรนั้นต้องเป็นสัมมาวายามะคือเพียรชอบจึงจะพ้นทุกข์ได้ ผมขอเสนอแนวทางการปฏิรูปพลังงานตามแนวทางสัมมาประธาน4นะครับ คือ 1 เพียรละเพียรระวังมิให้อกุศลธรรมใดที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นในตัวเราอย่าให้เกิดมีขึ้น ก็คือ ผมไล่สัมมาประธาน4ให้จบเลยก่อนนะครับเพียรข้อ 2 คือ้
เอาสั นๆคุณสั้นๆเพราะคนข้างหลังรอคุณอยู่เยอะ
โอเค ครับ โอเค ครับงั้นเพียรข้อที่1เนี่ยหมายถึงว่าอะไรก็ตามที่ยังไม่เคยมีผลเสียหรือผลกระทบเกิดขึ้นในประเทศไทยจากการใช้พลังงานอย่าให้เกิดมีขึ้น เช่น การปนเปื้อนกัมมันตรังสีในสิ่งแวดล้อมจากการใช้พลังงานนิวเคลียร์ยังไม่เกิดขึ้นในไทยอย่าให้เกิดมีขึ้นครับ เพียรข้อที่2เพียร ละอกุศลธรรมใดที่เกิดขึ้นแล้วในตัวเราให้หมดสิ้นไป เช่น ความไม่ยุติธรรมในการใช้พลังงานปิโตรเลียมผลกระทบจากการใช้พลังงานปิโตรเลียมซึ่งเกิดขึ้นกับเราอยู่ทำให้มันหมดไปให้ได้ครับเพียรข้อที่3คือเพียรสร้างกุศลธรรมใดที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นในตัวเราให้เกิดมีขึ้น เช่นพลังงานหมุนเวียนอะไรที่เป็นแนวทางที่เกิดประโยชน์กับประชาชนแล้วเรายังไม่ทำให้เต็มที่ทำให้เกิดขึ้น เช่นการปลูกกระถินยักษ์ เพียรข้อที่4คือเพียรสร้างกุศลธรรมใดที่เกิดขึ้นแล้วอยู่แล้วในตัวเราให้เจริญงอกงามยิ่งขึ้นไป เช่นเขื่อนพลังน้ำเนี่ยจริงๆแล้วเรามีแนวทางที่จะทำให้เพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้าจากพลังน้ำได้2เท่าเราได้ทำหรือยังครับขอบคุณ
คุณเสนอทั้งหมดเลยที่ถามไม่ได้ถามเลยเชิญท่านต่อไป
ขออนุญาตนะคุณปู่ครับเป็นหนังสือร้องทุกข์นะครับของชาวบ้านที่เดินทางมาจากบางปะหันบางนางล้าหมู่2ติดถนนสายเอเชียใกล้โรงเรียนบางหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเรียนท่านผู้ใหญ่กระทรวงพลังงานและปตท.รับทราบเนื่องจากมีเจ้าหน้าที่ได้ไปโค่นกอไผ่ซึ่งอยู่ในที่ของเขาซึ่งจะทับซ้อนกับที่หลวงจะขอมอบหนังสือร้องทุกข์พร้อมหลักฐานรูปถ่ายให้กับทางท่านรองปลัดกระทรวงพลังงานได้ไหมครับ
กอไผ่มันขึ้นเวทีกระทรวงพลังงานด้วยเหรอเนี่ย
ก็บอกมีหนังสือร้องทุกข์นะครับผมก็เลยรับเรื่องขึ้นมาเพื่อจะมอบให้ท่านรองปลัดครับ
เอาเหรอ เอาคำถามเชิญ ทำไมพิธีกรเอาปัญญา ใช้หอมจางสระผมหน่อยที่หลังนะเผื่อจะฉลาดขึ้นบ้างเชิญ
นมัสการหลวงปู่พุทธอิสระและก็ภาคประชาชนและก็ภาครัฐกระผมทศพรกิติภาคข้าราชการบำนาญสำนักเรียนปากเกร็ดผมขอถามประการ 2-3 ข้อประการแรกครับนโยบายตัดยาเสพติดพอเพียงอิทานอลของในหลวงทรงทาบไว้ ใช้มากน้อยขนาดไหนและเป็นผลประโยชน์ต่อประเทศชาติประการที่2กราบเรียนว่าครัวเรือนแก๊สลดต้นทุนในการผลิตเพื่อที่จะแนะนำให้ใช้ได้มากน้อยขนาดไหนทางเรือทางบกทางไฟทางอากาศก็แล้วแต่ประการที่3เรื่องการรณรงค์เรื่องที่ผมเห็นข่าวจะดีเรื่อง การจราจรหรือรถเนี่ยช่วยลดน้ำมันดีเซลหรือต่างๆแล้วก็ลดต้นทุนจะเป็นพระคุณอย่างสูงถ้าเผื่อว่า การจัดรถและปริมาณรถจะต่ำทุนสูงครับแล้วก็ประการสุดท้ายครับเรื่องเกษตรกรเนี่ยก็คือผักตบชวาเนี่ยที่ท่านพลเอกประยุทธ์ท่านพูดถึงเนี่ยนำมาใช้ประโยชน์รีไซเคิลได้ไหมครับสร้างโรงงานเพื่อเป็นสิ่งที่ประสานประโยชน์เป็นพลังงาน